มาซื้อปลา ลูกข่อยอยากกินปลาซิวอ้าว ลูกข่อยอยากกินปลาซิว เบื่อหลาย แนวกินไม่ยังก็บ่กินเด้อันเก่าก็บ่กินจิแม่นมันยากคัก ยากคักกับลูกฝรั่ง ศูนย์เด้ แม่บอกว่ากินอาหารเก่าก็ได้ ก็ล่ะ ออกมาเพราะหยัง มันแพงมันแพงดอก มันไม่เจอของลดราคาก็เลยออกมากับลูกสาว ลูกสาวไม่ยอมเข้ากล้องด้วยเลย เพราะว่าราคามันไม่ลดอีกห้างหนึ่งถึงลดราคา รีบไปห้างใหม่นะจ๊ะ ต้องไปอีกห้างหนึ่งนะคะ ห้างนี่นะมันเบิด ก็สาขาก็ยี่ห้อประมาณโลโก้เดียวกันละห้างนี่แต่ว่า ปลาที่มันลดราคานะปลาซิวอ้าวเนี่ยปลาแซลมอนเนี่ย ปลาแซลมอน ปลาซิวนะ มันเบิด ก็เลยต้องไปอีกห้างหนึ่ง โอ้ยหายใจออกเนี่ยเบื่อ หายใจบ่ออก ก็ลูกสาวก็โซเฟียเอนายโซเฟียออแรงกันโว้ยโว้ยฮัลโหลหน่อยโซเฟียมันหัวหน่อยสัว ซากก็ไหนอุ้ย ซาก ก็ไหน Vähän.
Vähän.
Vähän. Ei näin, näin puoli. <laughs> Kiitos. Puoli tämä. เห็นครึ่งหน้าก็ได้เขาบอกคอยบอกว่าแม่ขอเห็นแน่ครึ่งหน้าก็ยังดี เออ ลูกคอยน่ะ เป็นประเภทว่า แต่ลูกชายไม่มาด้วยนะจ๊ะเขาบอกว่าไม่มีอารมณ์ค่ะแม่ฉันขออยู่บ้านได้ไหมว่าสั้น แม่ก็เลยว่าถ้าแม่กลับมาจากไปซื้อปลาแล้ว เราไปเล่นข้างนอกกันนะ ดูก่อนฉันไม่สัญญาว่าสั่นลูกข่อยฉันไม่ได้สัญญากับเธอเด้อประมาณนี้นะถ้าเบิ่งก่อนแล้วแต่จังซี่นะดูก่อนไม่ได้สัญญานะ อันลูกสาวนี่ได้เครื่องหน้านี่ถือว่าเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่เด้อนี่ โอ้ยกว่าข่อยสิถ่ายจั่งใดถ่ายไว้มันก็ดีเด้เฮาเก็บไว้เบิ่งเนาะเก็บไว้ดูเวลาเขาโตมา เวลาเขาโตมาให้เขาดูว่าอ๋อครั้งหนึ่ง ฉันก็เคยถ่ายลงรูปลงแบบนี้นะ แม่ก็เฒ่าไปหน้าข่อยก็ไม่จมอีกแล้วล่ะเจ้าข่อยจมอีหยังข่อยก็บ่เข้าใจข่อยคือกัน ว่าข่อยจมอะไร จักข่อยจมอะไรข่อยยังงงเจ้าของอยู่ Toi 60 nopea. วันนี้ลูกสาวข่อย เดี๋ยวก็ง้อยแงเดี๋ยวก็ให้ข่อยหันกล้องไปอีกนี่ก็สิแงกๆๆใส่ข่อยแด่ ข่อยก็สิ ใส่จักบาทเด้ สา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นหยังคือต้องขัดใจแม่ด้วย ก็จะ3 นาทีแล้วอ่ะ เอ๊ะก็ไอติป้ายนะเอาแหล่งการโอ้ยเฮระ โอ้ยไอติปูก้าวหวาน ลูกข่อยนั่นว่าเมื่อกี้น่ะข่อยไปกดอีหยังผิดข่อยนึกว่าข่อยเว้าอยู่กากกาก อันลูกข่อยแม่นบ่ อันลูกอันคุณย่าเนี่ย คุณย่าน้องนาริตานี่ โซเฟียกับสั้นตูนี่ จะนิสัยคล้ายๆกันเปลี่ยนกันเอาแต่ใจ ผู้น้อยนั่น แม่บอกว่าไปย่างห่างนะแม่บ่ใส่หน้ากากใส่มาสกี้ บ่ฉันมีอารมณ์ฉันจะขอดูทีวีที่บ้านจะสังเกตได้ข่อยบอกข่อยได้เพราะลูกข่อยสิให้ข่อยนั่งน้อยๆนี่สิให้ข่อยว่าเธอสิเสียงดังเนี่ย ส่วนลูกสาว โซเฟียนี่ก็สิบอกว่า ฉันจะไปห้าง แต่ว่า ฉันไม่อยากเล่นข้างนอกว่าซั่นเอา ฉันไม่ไปข้างนอกได้ไหม ความหมายของเขาคือ ไม่ไปข้างนอกคือมาจากที่ไปซื้อของแล้วกลับเข้ามาในบ้านเขาน่ะ คือเข้าบ้านเลยเขาไม่อยากเล่นข้างนอก แม่เนี่ยอยากให้ลูกเล่นข้างนอกว่าเถอะ ส่วนสั้นตูบอก ดูก่อน ฉันไม่ได้สัญญานะว่า ฉันน่ะ จะไปเล่นข้างนอกกับเธอไหมว่าสั่น เอา ก็สิได้อันแต่งขันหาขอลูกอันไปเล่นข้างนอก แต่งขันหาให้ลูกอัน ถ่ายวิดีโอบ่ โดนๆเนาะค่อยจะพ้อกัน Kaikki hyvin Sovi. หน้าคือลูกข่อยคือหน้าอันอีสานอินเตอร์แท้ คือเด้ ลูกเคิงนี่ ลูกเคิงฟินแลนด์ไทยแลนด์นี่ เป็นแบบ แต่เวลาเขานั่นหน้าเขาก็สวยอยู่ แต่ว่ากล่องเฮ็ดให้หน้าเขาหัก หน้ากับอีสานเติกแม่ล่ะ Onko äsken 50 nopeus? On näkö. Täällä koko matka 50 rajanopeus. เส้นเนี้ยขับ50ความเร็ว มันก็ขับ50อีหลีบ่เกินไปกว่านี้ บ่เพิ่กันหน่อยก็50 แล้วก็จม วันนี้ก็มาดู ก็เราก็จะไปดูอีกตลาดหนึ่งนะไปตลาดนั้นมาแล้วแต่ปลามันหมด หมดคือไอ้ที่มันลดราคาน่ะมันหมดไง คอยบ่ได้ดอกกินของเต็มราคาบ่ได้กินแล้วท้องเสียต้องกินของที่มันลดราคา ไอ้ตีเฮบปะตากะ โอเคเดี๋ยวไปกันนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะจ๊ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ถ้าพ่อร้านค้านี่คอยก็สิบ่ซื้อกินอีกแล้วปลาหมดลมแล้วบ่ไปใส่แล้ว หมดอารมณ์ปลานะมีจ้าแต่อยากซื้อที่มันลดราคานะจ๊ะ กินเต็มราคาบ่ได้จ้า ท้องเสีย เอาก็ รู้สึก ถึงแล้วนะคะ เราก็จะไปกันนะคะโซเฟียเฮลูตากาสิลูก แม่เอนายมู เอ๊ะกูบ่วิดีโอ Ei näe kuka muu vaan me. Ei saa näe kenen. <laughs> Vielä nopea กัน อันลูกข่อยนี่อนุญาตอยู่แต่ว่าอนุญาตบ่100%ในการถ่าย คือ โอเค ได้ของลดราคาแล้วนะจ๊ะ ลดราคาป้ายส้มนะจ๊ะ ข่อยจึงสิตัวเคยเห็น ของลดราคาเพราะว่าอย่าง มันก็ไม่ได้หมดอายุนะ ได้แล้วจ้า ได้ของมาเรียบร้อยได้ปลาแซลมอนมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ซื้ออย่างไร น้ำส้มขวดหนึ่งปลาแซลมอน2ชิ้นใหญ่ๆลดราคาแล้วก็ใส่ถุงเขาจะส่วนหลายเขาจะใส่ถุงใช้ถุงที่ใช้ได้กี่รอบกี่รอบลดโลกร้อนเนาะ บางทีก็ ใช้ถุงผ้าแต่ส่วนหลายข่อยบ่ค่อยใส่ถุงผ้าบ่ค่อย ใส่แต่ถุงแบบนี้มันถือง่ายแล้ว ถุงพลาสติกข่อยก็บ่ค่อยซื้อถ้าบ่หลีหรอเพราะว่าช่วยลดโลกร้อนแล้วก็ประหยัดด้วย แค่นี้ค่ะ ได้ปลาแล้วกลับบ้านแล้วจ้าหิมะก็เริ่มจะตกแล้วนี่ ปล่อยๆลงมาแล้ว